พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระราชศรัทธาในพระพุทธศาสนาหรือศาสนาพุทธมาตั้งแต่ทรงพระเยาว์ซึ่งเป็นศาสนาที่มีพระพุทธเจ้าเป็นพระบรมศาสดา มีพระพุทธรูปเป็นองค์แทนพระพุทธเจ้าและพระสงฆ์เป็นผู้ธำรงรักษาสืบทอดและเผยแผ่ให้เจริญก้าวหน้าคงอยู่ รวมถึงเป็นที่พึ่งทางใจและเป็นแบบอย่างในการประพฤติปฏิบัติตนตามหลักธรรมคำสอนทางพระพุทธศาสนาแก่พุทธศาสนิกชน ทั้งได้โดยเสด็จพระราชดำเนินพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงไปทรงนมัสการและทรงสนทนาธรรมกับพระอริยสงฆ์อยู่เสมอ เมื่อครั้งทรงดำรงพระราชอิสริยยศสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารได้ทรงพระผนวดณพระอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดารามในพระบรมมหาราชวังเมื่อวันที่ 6 พฤศจิกายน 2521 และเสด็จพระราชดำเนินไปประทับณวัดบวรนิเวศวิหารเขตพระนครกรุงเทพมหานครเพื่อทรงศึกษาพระธรรมวินัยเป็นเวลา 15 วัน พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงเป็นพุทธมามกะได้มีพระราชดำรัสประกาศพระองค์เป็นพุทธศาสนูปถัมภกในการพระราชพิธีบรมราชาภิเษกพุทธศักราช 2562 เมื่อวันที่ 4 พฤษภาคม 2562 ณ พระอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดาราม
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ แต่เดิมมาข้าพเจ้าได้มีจิตศรัทธาเลื่อมใส และได้ถึงพระรัตนตรัยเป็นสรณะ ด้วยวิธีนั้นๆอยู่แล้ว ฉะนั้น บัดนี้ข้าพเจ้าได้เถลิงถวัลยราชสมบัติบรมราชาภิเษกแล้ว จึงขอมอบตัว แด่พระพุทธเจ้าพระธรรมเจ้า และพระสังฆเจ้า ก็ได้รับ การจัดการให้ความคุ้มครองรักษาพระพุทธศาสนาโดยชอบธรรมตลอดไป ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญขอพระสงฆ์จงจำไว้ด้วยดีว่า ข้าพเจ้าเป็นพุทธศาสนูปถัมภกเถิด